คุณครูสังเกตเห็นนักเรียนคนหนึ่งวาดรูปไม่เสร็จ จึงเดินเข้าไปขอให้นักเรียนวาดต่อ แต่เด็กคนนั้นกลับตอบอย่างมั่นใจว่าเสร็จแล้ว ครูรู้สึกสับสนจึงทดสอบโดยให้เขาวาดรูปนาฬิกา ซึ่งดูเหมือนเป็นงานง่าย เด็กชายรีบวาดทันที แต่ภาพที่ได้กลับมีเพียงครึ่งหน้าปัดเท่านั้น เมื่อครูเริ่มตระหนักว่าปัญหานี้ไม่ธรรมดา จึงแนะนำให้นักเรียนไปพบแพทย์ แต่เขากลับปฏิเสธ และเมื่อโชว์ผลงานให้เพื่อนดู เพื่อนๆก็หัวเราะเยาะว่าเขากำลังเลียนแบบความงามที่ไม่สมบูรณ์แบบของวีนัสเดอมิโล คำพูดนั้นทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าอาจมีบางอย่างผิดปกติจริง ๆ สุดท้ายจึงตัดสินใจไปโรงพยาบาลพร้อมพี่ชายฝาแฝด หลังจากตรวจร่างกาย แพทย์ขอให้เขาวาดรูปบ้าน แต่ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ภาพบ้านก็ยังคงวาดได้เพียงครึ่งเดียว ผลการสแกน ซี ที เผยให้เห็นว่ามีลิ่มเลือดในสมองกดทับเส้นประสาทตา จนส่งผลต่อการมองเห็น ความจริงนี้ทำให้เขารู้สึกสิ้นหวัง เพราะวันรุ่งขึ้นคือวันสอบสำคัญเพื่อเข้าเรียนในโรงเรียนศิลปะที่ใฝ่ฝัน แต่ในเวลานั้นเอง พี่ชายฝาแฝดก็เสนอไอเดียที่จะเข้าสอบแทน วันสอบมาถึง เขารีบวาดภาพจนเสร็จอย่างรวดเร็ว แล้วแกล้งทำทีปวดท้อง ขออนุญาตเข้าห้องน้ำ ผู้คุมสอบไม่อนุญาตให้ไปตามลำพัง และบังคับให้ตามไปด้วย โชคดีที่เมื่อถึงห้องน้ำผู้คุมสอบไม่ได้ตามเข้าไปข้างใน เขาจึงได้พบกับพี่ชาย และรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม เมื่อพี่ชายออกมาจากห้องน้ำ เขากลับเดินผิดทางจนผู้คุมสอบเริ่มสงสัย แต่สุดท้ายพี่ชายต้องกลับไปที่โต๊ะสอบ และลงมือวาดภาพที่ยังไม่เสร็จต่อจนสมบูรณ์ ด้วยความช่วยเหลือครั้งนี้ทำให้เขาสามารถสอบผ่านไปได้อย่างราบรื่น แต่เรื่องยังไม่จบ หลังสอบเสร็จ พี่ชายถูกผู้หญิงคนหนึ่งบังเอิญเห็น และถามตรงๆว่าเขามีฝาแฝดหรือไม่ เขาปฏิเสธทันที อ้างว่าเป็นลูกคนเดียวทว่าแววตาของผู้หญิงคนนั้นบ่งบอกว่าเธอไม่เชื่อ และสุดท้ายความจริงก็ถูกเปิดเผย